เตรียมของนะคะเพื่อที่จะไปเตรียมคลอดน้องที่โรงพยาบาลค่ะ ใช้เวลาอยู่ที่โรงพยาบาลถึง หก วัน ห้ามคนเยี่ยมนะคะ ให้เยี่ยมได้เฉพาะสามี สามารถเยี่ยมได้แค่วันละ สามสิบ นาทีเท่านั้นคู่มือแม่และเด็กนะคะ เป็นสิ่งที่จะต้องติดตัวไปทุกเป็นกระเป๋าเจ็บท้องคลอดนะคะ จะไปค้างคืนที่โรงพยาบาลนั่นเอง ชุดของน้องก็จะขึ้นอยู่กับฤดูนะคะ ว่าน้องคลอดในช่วงฤดูไหน คือพยาบาลสามารถเปลี่ยนผ้าอนามัยให้เรา ก็จะเป็นสองใบประมาณนี้เลย สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง okusan pakped เป็ดตะเล็ด Life in Japan ค่ะสำหรับคลิปนี้โอ๊คก็จะมาเตรียมของนะคะ เพื่อที่จะไปเตรียมคลอดน้องที่โรงพยาบาลค่ะ ซึ่งทางโรงพยาบาลของญี่ปุ่นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะให้รายการสิ่งของที่เราจะต้องเตรียมเพื่อที่จะไปเตรียมคลอดนะคะ มาเกือบทุกโรงพยาบาลเลยนะคะ ซึ่งแต่ละโรงพยาบาลก็อาจจะมีสิ่งที่แตกต่างกันไปเล็กน้อยนะคะ เพราะบางโรงพยาบาลอาจจะมีของที่เตรียมให้ไม่เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเตรียมไปอาจจะมีต่างกันเล็กน้อย แต่ว่าส่วนใหญ่น่าจะคล้ายๆกันนะคะ จริงๆน่าจะเตรียมเร็วกว่านี้นิดนึงเนาะ เพราะว่าทางโรงพยาบาลเขาก็ให้ list มาก่อนหน้านี้สักประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะคะ แต่ก็ยังแบบเออยังไม่นู่นนี่ของยังไม่พร้อมหรือว่าอะไรก็ยังไม่ได้เตรียมนะคะ จนปัจจุบันเข้าสู่วีคที่ สามสิบห้า แล้วนะคะ หลังจากนี้ไปเนาะก็จะคลอดเมื่อไหร่ก็ต้องต้องพร้อมทุกเมื่อนะคะ ก็คือควรจะเตรียมได้แล้ว ก็เลยจะเริ่มเตรียมในวันนี้นั่นเองนะคะสำหรับการไปคลอดที่โรงพยาบาลของญี่ปุ่นนะคะ ก็จะใช้เวลาอยู่ที่โรงพยาบาลถึง หก วัน รวมวันที่ไปคลอดนะคะ ซึ่งก็ใช้เวลานานพอสมควร ถ้าเปรียบเทียบกับการคลอดที่โรงพยาบาลที่ไทยนะคะ เพราะจากที่โอ๊คสอบถามพี่ๆที่คลอดที่โรงพยาบาลที่ไทยนะคะ ก็จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ วันไม่เกินนี้นะคะ แต่ญี่ปุ่นให้เราอยู่ถึง หก วันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งจากที่สอบถามผดุงครรภ์เนาะ เขาก็แจ้งข้อมูลมาว่าหลังจากที่คลอดแล้วนะคะ ก็จะมีเหมือนคอร์สอบรมคุณแม่นะคะ ว่าพาลูกอาบน้ำยังไงนะคะ ให้นมยังไง เปลี่ยนผ้าอ้อมยังไงนะคะ ก็จะมีการสอนคุณแม่ในระยะเวลา หก วันนั้นด้วยนะคะ ฉะนั้นในระยะเวลา หก วันที่อยู่โรงพยาบาลนะคะ ก็จะเป็นการเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับการดูแลลูกไปในตัวนะคะ รวมถึงกับช่วงนี้เป็นช่วงโคโรนาเนาะ ก็ห้ามคนเยี่ยมนะคะ ให้เยี่ยมได้เฉพาะสามีนะคะ และสามีสามารถเยี่ยมได้แค่วันละ สามสิบ นาทีเท่านั้นเองนะคะ คือผดุงครรภ์ก็แจ้งว่า เออ ก็แม่ต้องเรียนรู้อะไรเยอะแยะนะคะ ก็ไม่ต้องมาบ่อยหรอก ไม่ต้องมาเยอะหรอก แล้วก็ไม่ต้องใช้เวลานานหรอก คุณแม่จะได้พักผ่อนด้วยนะคะ ก็ให้เหตุผลประมาณนี้ สำหรับสิ่งของนะคะที่จะต้องเตรียมไปคลอดนะคะ ที่โรงพยาบาลจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับของนะคะที่จะเตรียมไปก็จะแบ่งเป็นโซนของใช้นะคะ แล้วก็ในส่วนของเสื้อผ้านั่นเอง เสื้อผ้าก็ จะเป็นเสื้อผ้าตอนออกจากโรงพยาบาลนะคะ ก็จะมีเสื้อผ้าเราแล้วก็เสื้อผ้าลูกนะคะ แล้วก็จะเป็นชุดชั้นในที่จะใช้ตอนที่อยู่โรงพยาบาลนั่นเองค่ะ สำหรับของที่โรงพยาบาลนะคะ คือคลินิกที่ออกไปฝากครรภ์นะคะ ก็จะให้ list มานะคะ ก็จะอยู่ในสมุดคู่มือคุณแม่ที่ให้มาตั้งแต่แรกเลยนะคะ ว่าเวลาที่เราจะไปคลอดเนี่ยจะต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะคะ อันนี้ก็คือเขาก็จะบอกให้เราเตรียมของที่จะไปเนาะ ในส่วนของนะคะ สมุดคู่มือแม่และเด็กนะคะ เป็นสิ่งที่จะต้องติดตัวไปทุกครั้งอยู่แล้วที่ไปโรงพยาบาลเนาะ ก็จะอยู่ในอีกกระเป๋านึงนะคะ ซึ่งก็น่าจะพกติดตัวตลอดนะคะ เวลาที่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวก็จะถ่ายโอนมาในกระเป๋าใบเล็กนี้นะคะ ที่จะเอาไปเนาะ สำหรับโอ๊คนะคะ ก็จะมีกระเป๋าใบนี้นะคะ แล้วก็กระเป๋าอันนี้ที่จะใส่ของเพื่อที่จะไปเตรียมค้างที่โรงพยาบาลนะคะ สำหรับใบนี้เป็นกระเป๋าเจ็บท้องคลอดนะคะ คือจะติดตัวไปตลอด รวมถึงเมื่อกี้ที่บอกว่านะคะ ในส่วนของสมุดคู่มือแม่และเด็ก แล้วก็บัตรประกันสุขภาพอะไรต่างๆนะคะ ก็จะย้ายมาอยู่ใบนี้นะคะ เมื่อจำเป็นที่จะต้องไปโรงพยาบาล คิดว่ามีเวลาทันเนาะที่จะย้ายของจากกระเป๋าถือที่ใช้อยู่ปัจจุบันนะคะ คือตัวนี้จะต้องติดตัวเราไปเนี่ย พอเราเริ่มแบบเออเจ็บท้องแล้วจะคลอดแล้วนะคะ ตัวนี้ต้องติดตัวไปนะคะ ส่วนใบเนี้ยให้พี่โยเอาไปให้ทีหลังก็ได้นะคะ หรือว่าพอเราไปแล้วก็ฝากไว้ที่เคาน์เตอร์ได้เนาะ ในใบนี้นะคะที่จะใส่ไปของโอ๊คเองนะคะ ก็จะมีอันนี้เป็นของส่วนตัวเนาะ บางคนที่ไม่ได้ใส่คอนแทคก็ไม่ต้องเอาไปนะคะ ก็จะเป็นแว่นตา เพราะว่าเวลาที่เข้าห้องคลอดนะคะ เขาก็จะไม่ให้ใส่คอนแทคเนาะ ก็จะเป็นน้ำยาล้างคอนแทค แล้วก็แว่นตานั่นเองนะคะ เราก็จะ ใส่ไปเลย พยาบาลก็ให้เตรียมน้ำดื่มไปนะคะ เพราะว่าจะในช่วงที่เจ็บคอ เจ็บท้องนะคะ เตรียมคลอดก็จะอยู่ในห้องที่แบบห้องสังเกตการณ์นะคะ ยังไม่ได้ให้เข้าห้องผ่าตัดเนาะ ก็อาจจะต้องแบบ เออ แบบเวลาที่เราเจ็บท้องเราอาจจะต้องแบบดื่มน้ำหรือว่าอะไรอย่างนี้ รวมทั้งขวดน้ำนี้นะคะ ก็จะใช้ตอนที่ อ่า อยู่ในโรงพยาบาล หก วันนะคะ สามารถเอาไปกดน้ำที่ตู้ที่โรงพยาบาลได้นะคะ เขาว่าอย่างนั้นเนาะ เขาให้เตรียมสามารถเตรียมน้ำเปล่าหรือเป็นน้ำชาที่เราชอบก็ได้นะคะ แต่ว่าตัวโอ๊คเองก็ กินน้ำเปล่าละกัน ก็จะใส่ไป ก็จะมียานะคะ ยาที่เรากินปัจจุบันที่เหลืออยู่หรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ให้เตรียมไปด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยา ที่ไปดูคลิปของแม่ๆญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์มาเนอะว่าเออบางทีเวลาที่เราเจ็บท้องคลอดนะคะ เราอาจจะ มีอาการแบบร้อนนะคะ ก็ให้เอาพัดลมมือถือไปด้วยนะคะ นี่ก็เป็นพัดลมได้นะคะ แล้วก็แผ่นแปะลดไข้นะคะ อาจจะแบบมีอาการตัวร้อนหรือว่าอะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งบางคนก็บอกว่าอาจจะหนาวหรืออาจจะร้อนก็น่าจะขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันก็เลยจะเอาไปทั้งตัว แผ่นแปะลดไข้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวไคโลนะคะ ตัว ตัวถุงอุ่น เอาไปเผื่อ ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ผ้านะคะ ผ้าเช็ดหน้านะคะ ซับเหงื่อหรือว่าอะไรต่างๆ ในใบนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ มีน้ำ มีผ้านะคะ แล้วก็ แว่นตาของใช้จำเป็นเนาะ ก็จะมีอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ monitor belt นะคะ ซึ่งจะโอ๊คยังไม่ได้มานะคะ ก็จะได้จากโรงพยาบาลมาในสัปดาห์ที่ สามสิบเจ็ด น่าจะเป็นแบบตัวที่วัด ว่าน้องเต้นเท่าไหร่ หรือว่าอะไรวัดการบีบตัวของมดลูก หรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ คือถ้าได้มาก็จะต้องใส่ไปในกระเป๋าใบนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นกระเป๋าที่จะติดตัวไป ขอเรียกว่ากระเป๋าเจ็บท้องคลอดละกันเนาะ ก็คือที่จะติดตัวไปก็จะมีน้ำเปล่านะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่จะต้องใช้โดยฉับพลันนะคะ อาจจะเป็นผ้าเช็ดมือ แว่นตา หรือว่าอะไรประมาณนี้เนาะ ก็จะติดตัวไปตลอดนะคะ รวมถึงอย่าลืมสมุดคู่มือแม่และเด็กนะคะ แล้วก็ บัตรประกันสุขภาพ ตั๋วต่างๆ ผลตรวจเลือดอะไรที่โรงพยาบาลบอกให้เอาไปนะคะ ก็จะใส่ไปในใบนี้เนาะ ต่อมานะคะ ใบนี้ก็จะเป็นใบที่จะไปค้างคืนที่โรงพยาบาลนั่นเอง ใบ carry on แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะคะ เพราะว่า ไม่รู้จะเอาอะไรไปมากกว่านี้แล้วนะคะ อย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ ว่าโรงพยาบาลแต่ละที่ก็จะมีเตรียมของให้เรานะคะ ไม่เหมือนกันเนาะ แต่โรงพยาบาลขององค์นะคะ ก็คือเขามีให้เกือบหมดเลยอะค่ะ ก็คือมีทั้ง slipper นะคะ มีทั้งเบาะเบาะหลุมโดนัทนะคะ เพราะเวลาเราคลอดนะคะ เราอาจจะเจ็บก้นได้เนาะ แชมพู สบู่ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ผ้าเช็ดตัว ผ้าอนามัยนะคะ ไดร์เป่าผม ช่วงที่อยู่โรงพยาบาลก็จะมีชุดให้ลูกหมดเลยนะคะ มีทั้งขวดนม มีอะไร คือ มีหมดแล้วนะคะ ก็แทบไม่ต้องเตรียมอะไรไปเลยนะคะ ชุดนอนก็มีให้นะคะ ชุดที่อยู่โรงพยาบาลก็มีให้นะคะ เราไม่ต้องเตรียมไปก็ได้เนาะ แต่ว่าถ้าเราแบบเอออยากจะใส่ชุดของเราก็สามารถเอาไปได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็กะว่าจะใช้ชุดของโรงพยาบาลนั่นแหละ เพราะว่าชุดนอนที่บ้านก็เน่าพอสมควรนะคะ อ่าสิ่งที่จะต้องเตรียมไปเนาะก็จะเป็นชุดที่ออกจากโรงพยาบาลนะคะ นี่นะคะก็จะใส่ไว้หนึ่งชุดชุดของแม่นะคะ ชุดตอนที่เราจะกลับบ้านแล้ว นั่นเอง อันนี้เขาไม่ได้เขียนให้เอาไปเนาะเป็นผ้าผ้าคลุมตัวน้องนะคะก็ ติดไปเผื่อ เวลาที่ออกจากโรงพยาบาลนั่นแหละแล้วก็ผ้าเช็ดมือแล้วก็ผ้าตอนอาบน้ำน้องแค่สองแผ่นเพราะว่าเขาบอกว่ามีให้แล้วนะคะ ก็ติดไว้เผื่อๆไว้ก่อน แล้วก็เป็นชุดของน้องนะคะที่ออกจากโรงพยาบาลนะคะซึ่งอ่าอันเนี้ย ก็จะขึ้นอยู่กับฤดูนะคะว่าน้องคลอดในช่วงฤดูไหนของโอ๊กเนี่ยคลอดในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะก็จะค่อนข้างหนาวก็จะมีแบบเป็นเขาเรียก คาดากินะคะก็เหมือนเป็นชุดชั้นในเนอะเป็นแบบแบบสั้นหนึ่งตัวนะคะ นี่เนาะตัวเล็กมากเลยอะ นี่นะคะแบบสั้นนะคะแล้วก็จะมีคอมบี้อีกหนึ่งตัวนะคะ แบบสั้นแล้วก็แบบยาวคือเหมือนแบบว่าใส่ข้างในสองชั้นอันนี้จะคลุมมาถึงขา แล้วก็ชุดชุดด้านนอกชุดด้านนอกนะคะแบบนี้ เดี๋ยวว่าจะเอาอีกตัวหนึ่งไปนะคะยังมาไม่ถึงสั่งสั่งซื้อไปนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะซักแล้วก็ว่าจะเอาไปให้ใช้ตอนออกจากโรงพยาบาลนะ แล้วก็มีถุงเท้านะคะกับถุงมืออันนี้ก็เตรียมไปเผื่อเนาะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นชุดชั้นในที่ตอนที่อยู่ที่โรงพยาบาลนั่นเองนะคะตัวนี้ อันนี้มันมีอย่างหนึ่งที่แบบเออรู้สึกว่าไม่รู้ว่าที่ไทยมีหรือเปล่านะคะเป็นเขาเรียกว่า ซังชกุพัน ขออนุญาตโชว์กางเกงในนะคะอันนี้ไม่ยังไม่ได้ใส่เลยนะคะเป็นใช้ช่วงหลังคลอดเท่านั้นนะคะเพราะว่าบางทีแบบว่าหลังคลอดก็จะมีแบบว่ามีเลือดมีอะไรออกมาอยู่เนาะเขาก็จะให้เรานะคะเป็นกางเกงในแบบนี้เลยนะคะ แล้วมันจะคล้ายๆบอดี้สูทหรือว่าอะไรอะค่ะคือสามารถเปิดตรงนี้ได้นะคะคือพยาบาลสามารถเปลี่ยนผ้าอนามัยให้เราได้นั่นเองนะคะเออตัวนี้ดีแล้วก็ผ้าตัวนี้เป็นผ้ากันน้ำนะคะอันนี้เขาบอกว่าจำเป็นให้เราเตรียมไปนะคะเสื้อชั้นในที่สามารถให้นมลูกได้นะคะนี่เป็นผ้า ผ้าพันท้องใช้อยู่ปกติแล้วก็ถุงเท้าตอนใส่นอนนะคะส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นสายรัดตรงช่วงสะโพกนะคะใช้หลังคลอดเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แม้ว่าโรงพยาบาลนะคะก็จะมีในส่วนของแชมพูสบู่อะไรให้เราแล้วแต่ว่าถ้าเราอยากใช้ของเราเองนะคะเราก็สามารถเอาไปเองได้นะคะอันนี้ก็เป็นเซตอาบน้ำต่างๆนะคะที่ใช้อยู่เป็นประจำ เครื่องสำอาง ก็จะไปประมาณนี้ นี่ก็เป็นเอาไว้แต่งหน้าตอนดินเนอร์กับสามีนะคะ จะมีวันที่ให้กินดินเนอร์นะคะ ได้หนึ่งวันคือการดินเนอร์พร้อมสามีเนี่ยจริงๆโรงพยาบาลเขางดไปช่วงหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าเหมือนแบบช่วงนี้โคโรนามันเบาลงก็ไม่เบาหรอก เหมือนน่าจะคนน่าจะชินมากขึ้นนะคะ ก็ให้สามีสามารถไปกินข้าวด้วยได้นะคะ ก็อันนี้จะเป็นแผ่นนะคะ สามารถเช็ดหน้าอกเช็ดน้ำนม เช็ดก้นลูกได้อะไรได้นะคะ ก็จะติดไปด้วยเนาะ แล้วก็อันนี้ผ้าอ้อมสำเร็จรูปได้แถมมาก็เดี๋ยวเอาไปด้วยนะคะ แล้วก็กระดาษเช็ดมือต่างๆ น้ำยาทำความสะอาดอะไรอย่างนี้ แล้วก็ที่จะใส่ไปตอนสุดท้ายนะคะ ก็จะมีเป็นพวกที่ชาร์จแบตแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเวลาที่ออกไปไม่ว่าจะพักโรงแรมหรือว่าอะไรนะคะ ก็จะเอาปลั๊กพ่วงไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็ใช้โทรศัพท์หลายเครื่องนะคะ มีกล้องด้วยอะไรด้วยเนาะ อันนี้คือตาม list ที่โรงพยาบาลบอกมานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่มีมากกว่านี้ ฉะนั้นกระเป๋าใบนี้นะคะ ก็น่าจะเพียงพอนะคะ ก็หนักอยู่นะ เออ แล้วก็แต่ถ้ามีใครเห็นว่าเออตอนช่วงเจ็บท้องคลอดนะคะ อาจจะต้องเตรียมอะไรไปมากกว่านี้นะคะ สามารถคอมเมนต์แนะนำเพิ่มเติมได้เลยเนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็นสองใบประมาณนี้เลยและนี่นะคะก็คือของทั้งหมดนะคะที่หยกจะเตรียมไปคลอดที่โรงพยาบาลค่ะสำหรับใครนะคะที่มีข้อแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ว่าตอนช่วงเจ็บท้องคลอดอาจจะมีอาการแบบนั้นแบบนี้ให้เตรียมอะไรอย่างอื่นไปเพิ่มนะคะ สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมบอกได้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามมาจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้อกด้วยค่ะ